ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำเนื้อหมูมาต้มใส่หม้อใส่น้ำใส่เกลือผสมน้ำด้วยนะครับ สิ่งที่ผมทำคือ ใส่น้ำให้ท่วมแค่ ครึ่งหนึ่งของหมูนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเนื้อมันสุกมาก เพราะว่าเราไปอบนี่หนังจะ ได้กรอบแล้วส่วนเนื้อนี่จะไม่ไหม้และจะไม่แข็งนะครับ จะสุกพอดี ตามนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมต้มหมูเป็นเวลา 15 นาทีนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ กลางอ่อนถึงอ่อนถึงกลาง ส่วนเนื้อนี่ครับจะได้ยังเป็นเนื้อชมพูอยู่ไม่สุกนะครับ แต่หนังเนี่ย สุกแล้ว หลังจากนี้เราก็จะมาจิ้มครับ สำหรับใครไม่มีเครื่องจิ้มใช้ส้อมนะครับ สำหรับใครที่มีเครื่องจิ้มก็จะใช้ตัวนี้จิ้มได้ จิ้มให้ทั่วนะให้เป็นรูพรุนเพื่อหนังจะได้ฟูและกรอบ มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ หลังจากที่เราจิ้มหนังหมูเป็นรูพรุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นอย่างนี้ เราก็เตรียมภาชนะ ใส่น้ำส้มสายชู ทางที่ดีหาภาชนะที่มันพอดีกับเนื้อหมูนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองมาก เราแช่ไป เฉพาะหนังหมูแบบนี้ครับ เป็นเวลา 15 นาที เพื่อให้หนังกรอบฟูนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำหมูแช่น้ำส้มสายชูเป็นเวลา 15 นาทีครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบั้งไว้ บั้งเสร็จปล่อยให้แห้งแล้วนำไปผึ่งแดด ผึ่งแดดจนหนังตึงแล้วเราก็จะมาเข้าหม้ออบ เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปเลยนะครับ ส่วนเครื่องปรุงในการใช้หมักผมจะใช้เพียงแค่ 3 อย่างนะครับ เกลือ พริกไทยดำ แล้วก็น้ำมันงาตามภาพที่เห็นนะครับ ส่วนการตั้งค่าไฟนะครับ ผมตั้งเป็น 3 ระยะ ระยะแรก 200 องศา ตั้งอยู่ที่ 20 นาที ระยะที่ 2 พลิกหมูกลับด้านนะครับ 180 องศา ตั้งอยู่ 20 นาที และครั้งสุดท้าย 200 องศา พลิกมาด้านหนังไว้ด้านบนเป็นอีก 20 นาทีนะครับ